ต้นหอม
จ๋า
ไปไหนคะ
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพไปเที่ยวที่ไหน
ไปที่นู่น
ที่ทะเล
ที่ทะเล
ทะเลแล้วไปช้อปปิ้งอะไร
ก็น้ำ
มีชุดว่ายน้ำหรือยัง
ชุดว่ายน้ำแล้ว
สีอะไร
สีชมพู
สีชมพู
ต้นมีด้วยแล้ว
ของพี่ตั้นล่ะ ของพี่ไตตั้นมีหรือยัง
มีแล้ว
สีอะไรคะ
สีโนแมน สีมาแมน
สีสไปเดอร์แมน
มาแมน
เออ บ่แมนหรืออะไรวะ มันหนักไหมอะ
ไม่หนัก
ของแม่ล่ะ ของแม่ยังไม่มีชุดเลยอะ
ดูไปดู
ชุดว่ายน้ำนะแม่
ดูไป
ไป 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 บ๊ายบายก่อน
ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
See you.
See you.